สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-ป๊อป ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่เป็นกำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงรายการ Girl Planet ไนน์ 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 กันอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่มีการประกาศอันดับออกมา ถือว่าเป็นการประกาศอันดับแบบผลด่วนออกมานะคะ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะอึ้งกับคะแนนที่ออกมานะ เพราะว่าเหมือนว่าคะแนนเนี่ยมันมีการพลิกผันไปมากๆเลย แล้วก็อย่างหลายๆคนที่แบบว่าเป็นตัวท็อปตัวที่แบบว่าหลายๆคนมองว่าคนนี้เนี่ยน่าจะได้อยู่ในเก้า top เก้าแน่ๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ติดใน top เก้าประมาณนี้ก็เลยแบบว่าเหมือนคะแนนก็พลิกมากเลยนะคะ รวมทั้งใน top เก้าที่ประกาศออกมาเมื่อวานนะคะ ก็คือไม่มีทีมญี่ปุ่นติดเลยสักคนนะคะ ก็เลยแบบว่าสร้างความตกใจให้หลายๆคนอยู่พอสมควร เพราะว่าคะแนนที่ประกาศผลด่วนออกมานะคะ ก็คือมีเกาหลีนะคะ แปด คน แล้วก็จีน หนึ่ง คนนะคะ ก็คือไม่มีญี่ปุ่นติดเลยนะคะ รวมทั้งคนที่เคยแบบว่าอยู่ในอันดับท็อปๆแบบอันดับต้นๆเนี่ยนะคะ ก็คะแนนตกลงมาเยอะมาก ซึ่งคนนั้นนะคะก็คือเสี่ยวถิงนั่นเอง หลายๆคนนะคะ พอเห็นอันดับเมื่อวานนี้เนี่ยก็เลยแบบว่ามองไปที่เสี่ยวถิงเลย คือคะแนนของเธอเนี่ยตกลงมากเลยนะคะ จากคนที่อยู่ในอันดับต้นๆตลอด แล้วก็อยู่ในอันดับที่หนึ่งเนี่ยมาหลายสัปดาห์มากๆ แต่ว่าคะแนนของเธอนะคะกลับลงไปอยู่ที่อันดับที่สิบหกนะคะ ถือว่าเกือบอันดับท้ายๆเลยนะคะ ก็เลยสร้างความตกใจให้กับแฟนๆพอสมควร แล้วพอมีการประกาศคะแนนออกมาแบบนี้นะคะ ก็เริ่มเป็นที่พูดถึงกันเยอะมาก แล้วที่น่าจะพูดถึงเยอะที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นผลคะแนนของเสี่ยวถิงนะคะ เพราะว่าเสี่ยวถิงเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อ่า เป็นตัวเด่นของรายการ เป็นคนที่หลายๆคนมองว่าติดใน top เก้าแน่นอนนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็น่าจะอยู่ในอันดับหนึ่งของ top เก้าด้วยในวัน final ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือหลายๆคนที่แบบคาดการณ์กันไว้ แต่พอคะแนนมันออกมาแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ย อ่า ไปพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นคะแนนของเธอเยอะขึ้นนะคะ อ่าที่เราจะมาพูดถึงนะคะ ก็คือหลายๆคนก็มองว่าที่คะแนนของเธอตกเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีรูปแบบการโหวตที่เปลี่ยนไปนะคะ ตอนนี้นะคะก็เหมือนว่าโหวตได้หนึ่งคนประมาณนี้ อ่า แล้วเราก็นะคะก็แล้วหลายๆคนนะคะก็บอกว่า อ่า คะแนนของเกาหลีแล้วก็อินเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่เท่ากันนะคะ เหมือนว่าเราเคยได้ยินว่าหนึ่งคะแนนของ อ่า อินเตอร์เนี่ยเท่ากับกี่คะแนนของเกาหลีเนี่ยเราไม่แน่ใจนะคะ สำหรับใครที่แน่ใจในเรื่องนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ บางคนก็บอกว่าหนึ่งคะแนนของอินเตอร์เท่ากับเจ็ดคะแนนของเกาหลี หรือว่าหนึ่งคะแนนของอินเตอร์เท่ากับสิบเอ็ดคะแนนของเกาหลีประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเราไม่แน่ใจนะคะ อันนี้คือ อ่าดูตามกระทู้แล้วก็มีการพูดถึงออกมานะคะ เกี่ยวกับผลคะแนนตรงนี้ แล้วส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นแฟนๆของเสี่ยวถิงเนี่ยก็จะมีฐานแฟนคลับที่เป็นอินเตอร์ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนว่าคะแนนตรงนี้เนี่ยของเธอนะคะ ไม่สูงขึ้นประมาณนี้ก็เลยแบบว่าคะแนนเนี่ยไม่ถึง อ่าผู้แข่งขันคนอื่นก็เลยทำให้อันดับของเธอตกนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือประเด็นของการที่มีการปล่อยผลด่วนผลคะแนนด่วนออกมาเนี่ยนะคะ หลายๆคนก็มองว่าทาง Mnet หรือว่าทางรายการเนี่ยมองว่าตอนนี้ top เก้าเนี่ยก็คือไม่มีคนที่แบบว่า อะอย่างที่บอกไม่มีทีมญี่ปุ่น แล้วก็แบบว่าไม่มีหลายๆคนที่แบบเป็นตัวเต็งตัวท็อปก็เลยเหมือนแบบว่าปล่อยคะแนนออกมานะคะ เพื่อกระตุ้นการโหวตอย่างนี้นะคะ แต่ว่ายังไงนะคะ เมื่อมีการกระตุ้นการโหวตก็อย่าลืมโหวตคนที่ทุกคนเชียร์กันอยู่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคะแนนเนี่ยมันพลิกมากๆเลยนะคะ เราไม่สามารถเดาได้เลยว่า top เก้าในวัน final เนี่ยจะมีใครบ้างนะคะ อย่างรอบนี้เนี่ยเราเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็แบบคาดไม่ถึงอยู่พอสมควร แล้วก็ประเด็นของเสี่ยวถิงนะคะ แฟนๆเนี่ยก็ค่อนข้างให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ต่างพูดถึงเธอเยอะมากๆเลย แล้วก็ใครนะคะที่คิดว่าเป็นเพราะอะไรนะคะทำให้คะแนนของเสี่ยวถิงเนี่ยตกลงมามากๆเลยจากอันดับที่หนึ่งนะคะ จนตกลงมาอยู่ที่อันดับที่ สิบหก นะคะ ถือว่าท้ายมากๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็แชร์กันได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็วัน final นะคะ เราเชื่อว่าคะแนนมันก็พลิกอีกแน่นอน เราต้องรอลุ้นกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมโหวตให้คนที่พวกคุณชื่นชอบกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ